หลายคนอาจคิดว่าการนวดฤาษีดัดตนต้องไปยังสถานบริการผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น แต่ความจริงแล้วการนวดฤาษีดัดตนสามารถทำได้บนเตียงนอนของเราเลยค่ะ
การทำฤาษีดัดตนนั้นเหมือนกับเป็นธรรมชาติที่สมัยก่อนนั้น ผู้ที่ฤาษีนั้นเขาจะ นั่งขัดสมาธิในระยะเวลายาวนาน ก็เลยต้องบิดตัวไปมาเพื่อให้เกิดหายความเมื่อยขบ แต่ถ้าทำตั้งแต่ฤาษีสององค์ขึ้นไปก็จะเป็นการนวดนั่นเอง เพราะฉะนั้นการทำฤาษีดัดตนนั้นจะช่วยได้ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ฤาษีดัดตนของไทย กระทรวงสาธารณสุขได้ย่อมาจาก แปดสิบ ท่าเหลือเพียง สิบห้า ท่า ซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถใช้ได้นะคะ เป็นการที่โรงเรียนเราจะเตรียมความพร้อมคือก่อนเรียนนั้นเราต้องเตรียมทั้งร่างกายและจิตใจ การเตรียมร่างกายก็คือการทำฤาษีดัดตน การทำสมาธิเป็นการเตรียมด้านจิตใจ การทำร่างกายและจิตใจพร้อม พร้อมเสมอในการที่จะ เรียนนวด และไม่พอเพียงเท่านั้น ถ้าประชาชนทั่วไปได้รู้วิธีเรียนฤาษีดัดตน ตั้งแต่เด็กเล็กที่รู้ความจนถึงคนแก่ก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหน สามารถทำได้ทุกแห่งไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น ฤาษีดัดตน จะช่วยตั้งแต่การเตรียม เหมือนเส้นประธานสิบทั้งสิบเส้น หมายถึงการเตรียมในเรื่องของการมอง การได้ยิน การการทรงตัว และการระบบขับถ่ายของร่างกาย ถ้าทุกคนทำไม่ต้องไปหาหมอ แล้วก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของ อาหารและร่างกายต่างๆ ซึ่งการขับถ่ายและการย่อยต่างๆ ก็จะได้สมบูรณ์ขึ้น ถ้าทำทุกเช้าได้นะคะ จะทำให้การทำงานของเรานี้มีประสิทธิภาพ มากขึ้น เนื่องจากว่ามันได้ทำให้สมอง โล่ง แล้วก็มีความสดชื่นในร่างกายของเราเอง ทำให้การทำงานนั้นมีความตั้งใจแล้วก็ได้ประสิทธิผล มากที่สุด
อย่าลืมนำไปทำตามนะคะ คิดถึงสุขภาพ คิดถึง Lanna Health Hub ค่ะ